บ้านเราดูเหมือนว่ายังมีประเด็นที่น่ากังวลก็คือหนี้เสียนะคะที่พุ่งสูงขึ้นนะคะไปตามเรื่องนี้กันในช่วงของ Economic Focus ค่ะ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะมีตัวเลขยอดหนี้เสียของคนไทยที่ปรับตัวพุ่งสูงขึ้นนะคะจนล่าสุดเครดิตบูโรก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะคะเพราะว่าหนี้เหล่านี้เนี่ยก็มีทั้งหนี้ที่เป็นหนี้รถยนต์นะคะแล้วก็หนี้บ้านด้วยรวมถึงตัว Special Mention Loan นะคะหรือว่าหนี้ที่สงสัยว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยกำลังจะเสียก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้คุณสุรพลโอภาสเสถียรนะคะผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดหรือว่าเครดิตบูโรนะคะออกมาเปิดเผยยอดสินเชื่อครัวเรือนคงค้างทั้งหมดจากฐานข้อมูลของเครดิตบูโรในไตรมาสหนึ่งปีนี้อยู่ที่ สิบสามจุดหก ล้านล้านบาทนะคะตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นทั้งหมดเนี่ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วถามว่าถ้าเทียบกับในช่วงไตรมาสก่อนหน้าเป็นอย่างไรชะลอลงนิดหนึ่งนะคะคือลดลงไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่าจับตาก็คือหนี้เสียค่ะหรือว่า เอ็น พี แอล หนี้ที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันนะคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างขวามือที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะซึ่งการเพิ่มขึ้นนี้เป็นการเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าก็ขยับขึ้นมา สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าแยกไปดูตามรายการนะคะก็จะเห็นว่าหนี้ที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดเนี่ยนะคะก็คือแถวที่สองขวามือนะคะที่ระบายสีเหลืองเอาไว้คือหนี้ของตัวรถยนต์นะคะออโต้โลนเนี่ยขยับขึ้นมานะคะตัวหนี้เสียเนี่ย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวส่วนตัว Housing Loan หรือว่าสินเชื่อที่อยู่อาศัยก็ตามมานะคะอยู่ที่ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเครดิตการ์ดก็ตามมาเป็นอันดับสามนะคะ สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะถามว่าอะไรเป็นเหตุผลนะที่ทำให้ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นนะคะเรื่องนี้ทาง The Standard Wealth ไปสัมภาษณ์คุณสุรพลมานะคะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
มันก็มี สองสาม สาเหตุนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่า กติกาใหม่เนี่ยกติกาใหม่ที่เราเรียกว่าเรากำลังปรับตัวเข้าสู่ภาวะที่ normalize เนี่ยนะครับ กฎกติกาเราจะไปใช้กฎกติกาเหมือนก่อนโควิดก็คือใช้กฎกติกาเหมือนปีหกสอง คนที่ค้างชำระ สามสิบเอ็ด วันปุ๊บ จะถือว่าคนเนี้ยบัญชีเนี้ยเป็น เอส เอ็ม ทันที นะครับเพราะฉะนั้นการติดติดเชื้อที่จะเป็น เอส เอ็ม จะง่ายขึ้น นะครับเพราะว่ากติกามันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนกับสมัยปี หกห้าหกหก การจะหลุดออกจาก เอ็น พี แอล หรือการจะหลุดจาก เอส เอ็ม ต้องไปปรับโครงสร้างหนี้ พอไปปรับโครงสร้างหนี้แล้ว เงื่อนไขคือต้องชำระหนี้ตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ติดต่อกัน อย่างน้อย สามเดือน สามงวดจึงจะกลับมาเป็นหนี้ปกติ เพราะฉะนั้นติดเชื้อการเป็น เอส เอ็ม ง่าย ใช่ไหมฮะแต่ออกจากการเป็น เอส เอ็ม จากการเป็น เอ็น พี แอล ยาก เพราะต้องวัดใจกันต้องดูใจกัน นะประกอบกับอัตราเร่งนะครับเช่น ไปชำระหนี้บัตรเครดิตเพิ่มมากขึ้น นะปัจจัยพวกนี้ นะถ้ารายได้มันขึ้น มันไม่มีปัญหาแบบนี้แต่รายได้มันไม่มาตามนัด จี ดี พี มันไม่มาตามนัด เศรษฐกิจมันไม่มาตามนัดนักท่องเที่ยวมาเยอะแต่จ่ายน้อยลง ส่งออกเราจะโตเท่าไหร่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วขณะเดียวกัน จีน ผลิตของล้นก็เอามาขายถูกแล้วเนี่ยภาพบรรยากาศแบบนี้มันถึงทำให้คนที่เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยลำบากลำบากมากขึ้น อันนี้อันนี้คือภาพที่ที่ที่เห็นชัดเจนครับ
สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของตัวภาระหนี้นะคะที่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ลดลงในขณะที่รายได้ที่ควรจะเพิ่มขึ้นก็ไม่เพิ่มขึ้นตามคาดนะคะก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นทั้งในส่วนของหนี้เสียแล้วก็ตัว Special Mention Loan หรือว่าหนี้ที่มีความเสี่ยงที่กำลังจะเสียนั่นเองนะคะซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวเราคงต้องตามกันต่อไปซึ่งตัว Special Mention Loan นะคะคุณสุรพลพูดต่อด้วยว่าจริงๆแล้วตรงนี้นะคะมีอยู่ หกแสนสี่หมื่น ล้านบาทแล้วก็เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะบรรทัดล่างสุดขวามือเนี่ยแหละค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหรือว่าถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้วก็เพิ่มขึ้นมา ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตัว Special Mention Loan หมายถึงหนี้ที่ค้างชำระและ หนึ่งถึงสาม เดือนซึ่งถ้าเลย สาม เดือนไปก็จะเป็นหนี้เสียนะคะแปลว่าส่วนเนี่ยใครที่เป็น Special Mention Loan ที่ถูกพูดถึงมากขึ้นก็คือมีความเสี่ยงจะกลายเป็นหนี้เสียในอนาคตนะคะทีนี้ประเภทสินเชื่อที่มี Special Mention Loan โตแรงที่สุดเนี่ยนะคะก็คือตัวบัตรเครดิตนะคะโตมา สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนั่นหมายความว่าคนที่จ่ายบัตรเครดิตแล้วก็ไม่สามารถชำระได้ไหวภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนเพิ่มขึ้นค่ะเพราะอย่าลืมว่าปีนี้นะคะทางธนาคารประเทศไทยเองก็มีการปรับกฎเกณฑ์ให้ normalize มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันว่าช่วงโควิดเนี่ยมีการลดการจ่ายเงินขั้นต่ำลงมาเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะต่ำสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขยับมาเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องตามกันว่าเป็นนัยยะหรือเปล่าที่ทำให้ Special Mention Loan พุ่งสูงขึ้นมากว่า สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวแล้วก็ถ้าเทียบกับช่วงไตรมาสก่อนหน้าเนี่ยก็ขึ้นมา ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้ The Standard Wealth ก็ไปพูดคุยมานะคะเหมือนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้สัมภาษณ์คุณสุรพลโอภาสเสถียรนะคะผู้จัดการใหญ่ของเครดิตบูโรนะคะไปถามว่าตัว เอส เอ็ม ในไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วอะไรเป็นปัจจัยเบื้องลึกเบื้องหลังรวมถึงแนวทางในการแก้ปัญหาที่ตอนนี้เครดิตบูโรเห็นและว่ามีปัญหาทั้ง เอ็น พี แอล นะคะที่มีหนี้รถเนี่ยมากสุดรองมาด้วยหนี้บ้านตามมาด้วยหนี้บัตรเครดิตแต่ว่าตัว เอส เอ็ม เนี่ยดูเหมือนหนี้บัตรเครดิตจะมีปัญหามากที่สุดนะคะถ้าเครดิตบูโรมีแนวทางเนี่ยอะไรคือแนวทางนั้นนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์อีกช่วงตอนหนึ่งค่ะ
ไตรมาสที่หนึ่ง ลูกหนี้บัตรเครดิตครับเพราะว่าการผ่อนไม่ไหวในอัตราขั้นต่ำที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสะท้อนขึ้นมาแล้วนะครับด้วยความเร็วเนี่ย Q Q on Q ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องรู้ตัวแล้วนะครับว่าวันนี้ตึงมือไม่ไหวแล้วการจะเดินต่อไปเนี่ยมันจะกลายเป็นหนี้เสียนะครับและถูกฟ้องร้องถูกดำเนินคดีต่างๆดังนั้นสิ่งที่เขาจะต้องทำและคิดอันดับแรกคือเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ นะครับหรือไปปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างด่วน ตัวช่วยเขาคือโทร สิบสอง สิบสาม หนึ่งสองหนึ่งสาม ธนาคารประเทศไทยเปิดหน้าต่างที่จะให้มีการขอรับความช่วยเหลือแล้วก็จะจูงมือเราไปคุยกับบรรดาเจ้าหนี้นะครับเราจะไม่โดดเดี่ยวแล้วก็เราจะเดินไปกับคนที่เจ้าหนี้เขาเกรงใจอันนี้คือข้อแนะนำที่ควรจะทำอย่างยิ่งครับปัจจัยลบที่ ลูกหนี้บัตรเครดิตจาก เอส เอ็ม จะไหลไปเป็น เอ็น พี แอล นะครับก็คือสภาพเศรษฐกิจสภาพการจ้างงานสภาพการหารายได้ถ้ามันยังเหมือนไตรมาสที่หนึ่งนะครับไม่ได้ดีขึ้นอันนี้นะครับเป็นปัจจัยลบแน่ๆแต่ปัจจัยบวกก็คือว่างบประมาณกฎหมายผ่านแล้วการเร่งที่จะให้เงินงบประมาณที่ค้างท่อหรือโครงการต่างๆเนี่ยออกมารวมทั้งบรรยากาศทางภาคเศรษฐกิจและมาตรการที่ทางกระทรวงคลังหรือทางแบงก์ชาตินะครับได้ออกมาเพื่อจะปั๊มหรือแก้ไขปัญหาในจุดที่ยังมองไม่ถึงในตอนนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างมากครับทั้งบวกทั้งลบครับ
คงต้องตามกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะคะ ถ้ายังไม่ดีเหมือนไตรมาสหนึ่ง อันนี้น่าเป็นห่วงนะคะว่าตัว Special Mention Loan จะกลับมาเป็นหนี้เสียแน่นอนนะคะ แล้วก็หนี้เสียจะเพิ่มสูงขึ้น Special Mention Loan ก็อาจจะมีตามมานะคะ แต่ว่าถ้าเศรษฐกิจเริ่มฟื้น งบประมาณลงสู่ระบบเศรษฐกิจได้นะคะ แล้วก็ในหลากหลายมิติของรายได้เนี่ยขยับขึ้นมาก็อาจจะช่วยพยุงปัญหานี้ไม่ให้ลากยาวได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวคงต้องตามกัน โดยเฉพาะการจับมือร่วมกันนะคะ ระหว่างนโยบายการเงินกับการคลังนะคะ เพื่อที่จะทำให้ภาพเศรษฐกิจนั้นโตขึ้นมาได้ แล้วก็รายได้ของคนไทยดีขึ้นนะคะ เพื่อจัดการกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ